ถ้าไม่อยากโดนตัดราคาทำยังไงนะคะนิดหน่อยบอกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะขายของที่ดีอยู่ แล้วตอนนี้คนขายน้อยแค่ไหนวันหนึ่งจะเข้าสู่การตัดราคาแน่นอน ถ้าคุณไม่มีแบรนด์ แบรนด์คืออะไร แบรนด์คือคุณอย่าไปเข้าใจว่ามันคือภาพมันคือสี มันคือนิสัยของธุรกิจนั้น เช่น คุณส่งนิสัยอะไรออกมา นิสัยแห่งการรับผิดชอบตลอดสม่ำเสมอ นิสัยแห่งการให้ นิสัยแห่งการให้คุณค่า ถ้าคุณจะทำอย่างสมมติเนี่ยหน่อยจะซื้อสายไฟสักเส้นหนึ่งนะคุณรู้ไหมเปิดเข้าไปใน Marketplace เนี่ยทุกแอปอะมันมีที่ถูกแล้วก็ถูกอีกถูกแล้วก็ถูกอีกถูกสุดๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าซื้อของถูกแล้วไม่รู้ใครเป็นบ้าง กลัวโดนย้อมแมว กลัวโดนหลอก กลัวซื้อของไม่ดีเพราะมันถูกเกินไป กลายเป็นว่าในปัจจุบันนี้ คนต้องการซื้อของที่ราคาอาจจะไม่ได้แพงที่สุดอะแต่ดูน่าเชื่อถือที่สุด นี่แหละคือแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นภาพการเขียน หรือแม้แต่การรับประกัน หรือแม้แต่บริการหลังการขาย หรือแม้แต่การตอบแชททั้งหมดทั้งมวลคือแบรนด์ มันไม่ใช่แค่โลโก้ มันไม่ใช่แค่ชื่อยี่ห้อ มันไม่ใช่แค่ป้าย แต่มันคือทุกอย่างที่คุณส่งออกมา นั่นแหละคือแบรนด์ และเมื่อคุณมีแบรนด์เมื่อไหร่ เมื่อลูกค้าคุณติดเมื่อไหร่ ต่อให้เขาเจอเจ้าที่ถูกกว่าแค่ไหน เขาจะไม่กล้าเสี่ยง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากทำธุรกิจอยากจะเอาอะไรมาขายหรืออยากจะสร้างแบรนด์หรือมีสินค้าอยู่แล้วก็ตาม จงสร้างแบรนด์ให้มีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆ ยกระดับแบรนด์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นนะถ้าใครที่แบบว่าอยากศึกษาเรื่องแบรนด์เพิ่มเติมหรืออยากมา consult กันนิดหน่อยเลยว่าจะวางแบรนด์ยังไงดีจะเจาะลูกค้ากลุ่มไหนจะทำการตลาดไปที่กลุ่มไหน จะต้องทำคอนเทนต์ยังไงถึงให้ได้ลูกค้าที่ต้องการเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะจะมีเป็น private consult เนาะสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือใครที่อยากปั้นธุรกิจอยากปั้นแบรนด์ใหม่ตอนนี้เรากำลังมีทริปไปจีน ไปจีนกับนิดหน่อยนะไปดูสินค้าไปเอาสินค้าในอนาคตมาขายคือไม่เอาไอ้ที่เขาขายกันอยู่และดีอยู่แล้วแล้วเราต้องมาคอยตัดราคา เราเอาเฉพาะสินค้าที่กำลังจะมาเท่านั้น แล้วเราก็มาทำแบรนด์ด้วยเราจะได้ขายยาวอย่างยั่งยืน เพราะมีลูกค้าที่เชื่อใจ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าทริปไปจีนกับนิดหน่อยไม่ใช่แค่ไปจีนมาแล้วจบมี private ออนไลน์คุยกันนิดหน่อยก่อนด้วย มีวางกลยุทธ์ธุรกิจให้ด้วย มีวาง position แบรนด์ให้ด้วย ยังไม่พอมีสตูดิโอที่จะถ่ายรูปทำคลิปปั้นหน้าเพจของคุณปั้นหน้าร้านของคุณให้มันดูแพงและพรีเมียม ถึงแม้ว่าคุณจะขายในราคาที่ถูก แต่แบรนด์ของคุณมันส่งออกมาเป็นคุณภาพที่ดี ถ้าใครสนใจนะทักมาได้นะคะที่ ไลน์ at s i k i u n i z z n o i แล้วเดี๋ยวเราเจอกันทุกคน